กำเดาแทบพุ่ง เบียร์เดอะวอยซ์สวมบิกินี่แชะภาพริมทะเล กำเดาแทบพุ่งเลยทีเดียว เมื่อนักร้องสาวขวัญใจวัยรุ่นอย่าง เบียร์ภัสรนันท์อัศดมงคล หรือเบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาอวดความแซ่บด้วยการแชร์ภาพในชุดว่ายน้ำบิกินี่สีชมพู โพสท่าริมทะเลทั้งอีโมจิหัวใจและลูก ไฟเต็มช่องคอมเมนต์จนไอจีลุกเป็นไฟเรียกว่าทำเอาแฟนคลับต้องเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในหุ่นสุดสวยกันเพียบเลยทีเดียว เบียร์ภัสรนันท์อัศดมงคลหรือเบียร์เดอะวอยซ์เน็ตไอดอลและนักร้องสาวแสนน่ารักสดใสที่ทำให้หลาย ไม้ยมกคนใจละลายล่าสุดเขาทำให้ท็อปลาซิล็อกซี่นั้นใจบางเพราะหลังจากถูกจับตามองในความสัมพันธ์มาสักระยะ ล่าสุดพวกเขาได้เปิดทริปเดทและอวดโมเมนต์หวานๆออกมาแล้วต่อมาทั้งคู่ตัดสินใจจบความสัมพันธ์หลังศึกษาดูใจได้เพียงปีเศษเบียร์ภัสรนันท์เกิดเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2538 จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนราชินีบูรณะและจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เธอเริ่มเป็นที่รู้จักในการเป็นเน็ตไอดอลผ่านโซเชียลมีเดียด้วยความน่ารักสดใสของเธอ เธอจึงเริ่มเข้าสู่วงการผ่านการประกวด Pocky Star Contest คว้ารางวัลชนะเลิศการประกวด หลังจากนั้นเริ่มมีผลโฆษณาออกมาให้รับชมกันอย่างเป็นระยะและกลับมาเป็นที่รู้จักโด่งดังอีกครั้งผ่านการประกวดร้องเพลงในรายการ The Voice Thailand Season 3 เธอมีเสียงอันไพเราะเสียงหวานใสจนได้ฉายา Angel Voice และได้รับคำชื่นชมอย่างมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นเธอเองไม่สามารถคว้าแชมป์กลับมาได้ หลังจากจบการประกวดเธอเริ่มมีผลงานในวงการเพลงให้แฟนๆได้ติดตามมากยิ่งขึ้น พร้อมผลงานการแสดงให้ได้รับชมเธอเองไม่ใช่เพียงเป็นสาวหวานธรรมดาเบียร์เดอะวอยซ์นั้นยังมีการปรับลุคเซ็กซี่ที่ออกมาดูดีฉีกแนวของตนเอง เพิ่มความฮอตจนประหลอดแตกมากขึ้นไปอีก จนเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยทีเดียวเบียร์เดอะวอยซ์หรือเบียร์ภัสรนันท์เป็นที่รู้จักมาจากการที่เธอเป็นเน็ตไอดอลที่มีจุดขายคือความน่ารักและสดใสและมีผลงานอย่างการถ่ายโฆษณาและถ่ายแบบมากมายรวมไปถึงยังเคยชนะเลิศการประกวด Pocky Star Contest มาแล้ว โดยเธอกลายมาเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางจากการที่เธอเคยได้เข้าประกวด The Voice Thailand Season 3 และสามารถเข้ารอบ Blind Audition ได้นั่นเอง โดยหลังจากการประกวดเธอก็มีผลงานทางด้านเพลงออกมาเรื่อยๆ รวมไปถึงยังมีพัฒนาการที่ดูโตขึ้นจากสาวน่ารัก เป็นสาวที่ มีลุคที่เซ็กซี่มากขึ้นรวมไปถึงยังมีความสามารถทางการร้องเพลง จึงทำให้เธอกลายเป็นที่สนใจและติดตามของแฟนคลับในหลากหลายแนวเลยทีเดียว หลังจากจบรายการ The Voice Thailand เบียร์ The Voice ก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัด GMM Grammy และมีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องผลงานเพลงของเธอได้รับความนิยมจากแฟนเพลงเป็นอย่างมาก ส่งผลให้เธอกลายเป็นศิลปินที่มีแฟนเพลงติดตามเป็นจำนวนมาก นอกจากผลงานเพลงแล้วเบียร์เดอะวอยซ์ยังมีผลงานการแสดงอีกด้วยเช่นภาพยนตร์เรื่องสลัมบอยซอยตืด และซีรีส์เรื่อง The Box กล่องหลอนซ่อนตาย ปัจจุบันเบียร์เดอะวอยซ์ยังคงเป็นศิลปินที่มีผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่อง เธอเป็นศิลปินที่มีความสามารถและเสน่ห์ทำให้เธอเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จในวงการเพลง